ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี Pick a Card มาให้คุณเล่นกันอีกแล้วนะคะ Pick a Card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะเตือนอะไรคุณเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ไม่ว่าโชคชะตานะคะจะกำหนดหนทางในชีวิตคุณมายังไงนะคะ ตัวคุณนะคะจะเป็นผู้ที่เลือกหนทางและเป้าหมายของคุณด้วยการกระทำของคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากการกระทำและการเลือกที่จะทำของคุณเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะไพ่มีให้เลือกทั้งหมด 2 กองเนาะ กองที่ 1 นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็กองที่ 2 Four of Swords นะคะ ชอบไพ่ใบไหนนะคะ เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่ 1 นะคะ หรือว่าไพ่ Knight of Pentacles นะคะ หรือหินสีดำนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตดูดวงให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะ โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีออกไปก็ต้องขอขมาขอลาโทษด้วยนะคะ ก็คืออ่านตามสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อกับคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรนะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Teacher Reverse นะคะ แล้วก็ Eight of Cups นะคะ Chariot Reverse นะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Hangman Reverse นะคะ แล้วก็ The Death Reverse เนาะ โอเคค่ะ ในที่นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการจะสื่อจะบอกกับคุณว่า ความรักครั้งนี้นะคะ ยังมีความรักอยู่เยอะมากนะคะ มันอาจจะเกิดจากความหึงหวงและอารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ มันก็เลยจำเป็นที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนาะ ความรักในครั้งนี้นะคะ จึงไม่ไปถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เลยไม่ประสบความสำเร็จเนาะ เพราะว่าความรักในครั้งนี้นะคะ เต็มไปด้วยความหึงหวง อารมณ์ ความคิดมาก ความคิดไปเองนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มันยังมีอะค่ะ มันยังมีอยู่เรื่อยๆเนาะ มันเหมือนกับว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็จะไปขุดเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น ที่เกิดจากความหึงหวงนะคะ ตัวอารมณ์ที่ทำให้คุณทะเลาะกันในตอนนี้นะคะ ก็คือความหึงหวง นะคะที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยไปขุดเอาสิ่งต่างๆในอดีตนะคะหรือว่าประสบการณ์เก่าๆของตัวคุณนะคะที่คุณเคยได้รับมานะคะขุดออกมาหมดเลยค่ะแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ ขุดแล้วขุดอีกขุดไม่จบสักทีนะคะมีแต่เรื่องเก่าๆวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้นะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะให้คิดพิจารณาให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรก่อนที่จะทำอะไรหรือก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะอันนี้คือสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะยังไม่มีคู่และยังไม่มีคนในใจนะคะ ความรักของคุณนะคะอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาจากบทเรียนที่ผ่านมานะคะจากความรักรอบตัวของคุณในกรณีนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณโสดแล้วไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยนะคะก็ให้เรียนรู้นะคะจาก คนรอบตัว นะคะจากคนรอบตัวของคุณให้ดูว่าความรักแบบไหนอะไรที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้ในชีวิตนะคะหรืออะไรที่ทำแล้วคุณอยากได้ในชีวิตเนี่ย คุณก็เรียนรู้ให้ดีนะคะว่าความรักที่แท้จริงที่คุณต้องการจริงๆและคุณจะมีความสุขกับมันได้จริงๆอ่ะเป็นความรักในรูปแบบไหนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักในอุดมคติ กับความรักที่คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้และเป็นความรักที่เป็นความสุขของคุณได้จริงๆอ่ะอาจจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นนะคะเรียนรู้ให้ลึกเข้าใจให้ลึกนะคะเข้าถึงตัวเองให้มาก นะคะรู้นิสัยตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนอะไรที่ทำให้ตัวเองทุกข์และอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุข นะคะแล้วค่อยไปเลือก ว่าคนแบบไหนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจและมีความสุขที่จะใช้ชีวิตไปด้วยกันได้อย่างมีความสุขที่สุดในบางกรณีนะคะที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเนี่ยก็ขอให้เคลียร์ปมในใจตัวเองก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะหรือว่าถ้าต้องการที่จะกลับไปหาคนเดิมที่เพิ่งจะมีประเด็นกันมาเนี่ยค่ะก็ต้องเคลียร์ความรู้สึกตัวเองให้หมดนะคะแล้วก็ เอาความหึงความหวงแล้วก็ความโกรธออกไปจากตัวเองให้หมดค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจตามความเป็นจริงไม่ได้ตามประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมาแล้วเอาตัวเขาไปเทียบกับคนอื่นที่คุณเคยผ่านๆมา มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดิ่งจิตวิญญาณของคุณดิ่งและทุกๆอย่างของคุณดิ่งแล้วการที่ตอนนี้มันยังไม่จบ มันอาจจะจบจริงๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขอให้โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะนี่เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคนที่เลือก กรุ๊ปที่1นะคะหรือว่าหินสีดำเนาะบางครั้งบางทีอารมณ์นะคะนำความรู้สึกก็จะทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในทิศทางที่ ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วจำเป็นที่คุณจะต้อง เรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันและกันและเชื่อใจกันและกันให้มากกว่านี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าใครอยากจะระบายอะไรอยากจะพูดคุยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ปรึกษาได้นะคะที่ @atlast333 ปรึกษาได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะนั้นก็ขออนุญาตดูดวงสดให้กับทุกคนเลยนะคะโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะถ้าเกิดว่าแนนพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรผิดก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนอะไรกับคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ Four of Swords นะคะแล้วก็ King of Wands Reverse นะคะแล้วก็ Two of Wands Reverse นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะเตือนคุณว่าขอให้คิดให้ดีก่อนนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะตั้งสติให้ดีก่อนอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะอย่าเพิ่งตัดสินอะไรในตอนนี้นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินอะไรที่ คุณยังไม่รู้จริงๆเพราะว่าในตอนนี้นะคะ มันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณยังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณรู้มานะคะอาจจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้แต่ขอให้ใช้สติ แล้วก็นิ่งไว้ก่อนนะคะก่อนที่อะไรอะไรนะคะมันจะปรากฏออกมาอีกไม่นานนะคะคุณจะได้รู้ความจริงแน่นอนนะคุณจะได้รู้ความจริงแน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าควรที่จะไปต่อหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาปิดบังอะไรคุณไว้นะคะแล้วก็ขอให้ใช้สติดีๆดึงสติตัวเองกลับมาก่อนนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนถ้ามีอะไรอยากจะปรึกษานะคะแอดไลน์มาได้ค่ะที่ LINE @atlast333 นะคะหรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย